นี่ไม่ใช่บทพิสูจน์รักแท้ แต่มันคือก้นบึ้งของจิตใจอันขาวบริสุทธิ์ของนางสาครที่มีต่อนายสมคิดคู่ชีวิต นับเป็นเวลากว่าสามปีแล้วที่นายสมคิดล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ทำอะไรไม่ได้ ทั้งที่เมื่อก่อนทั้งสองช่วยกันทำกิน รับจ้างรายวัน วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ภาระทุกอย่างจึงตกอยู่ที่นางสาครเพียงผู้เดียว
ลำบากมากค่ะ ตอนนี้หากินคนเดียว ค่าเช่าห้องก็เดือนหนึ่งสามพันกว่าบาท แล้วบางวันก็ได้ทำงานบ้างไม่ได้ทำงานบ้างค่ะ
ตอนนี้หากินคนเดียว
ค่ะ
พี่สมควรทำงานอะไร
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้รับจ้างทั่วไปเหมือนกันค่ะ บางวันเขาก็ให้มาไปตัดหญ้ามั่ง เขาเรียกไปทำนู่นทำนี้ก็ไปอย่างเงี้ย บางวันก็ไม่มีงาน บางวันก็มีงานค่ะ
ลูกผู้หญิงหัวใจซื่อสัตย์วัย ห้าสิบสอง ปี ทำทุกอย่างไม่เคยท้อต่อโชคชะตา ไม่ทอดทิ้งกันในยามยาก ดูแลซึ่งกันและกันในยามทุกข์ เพราะนี่คือความรักความสงสารที่มีให้ต่อกัน
ก่อนที่เราจะ
เช้า เช้าหนูจะไปทำงานหนูก็หาข้าวให้เขากินหายาให้กินก่อน แล้วถึงจะไป ถ้ามื้อเที่ยงแล้วหนูทำงานอยู่ใกล้หนูก็เข้ามาดูเขาก็เอาข้าวให้กิน ถ้าวันไหนจะไปไกลๆหนูก็ต้องหาข้าวให้เขาก่อน หายาให้เขาก่อน
เตรียมไว้ให้เสร็จ
ค่ะ เย็นมาก็หาข้าวกินก็อาบน้ำอาบท่านอน อาบน้ำให้เขาด้วย
นายสมคิดและนางสาครเป็นบทพิสูจน์ของคู่ทุกข์คู่ยาก การเผชิญกับความยากจนเป็นทุกข์ทางกาย แต่ถ้ามีผู้มีจิตเมตตาช่วยสงเคราะห์ให้ครอบครัวของนางสาครได้คลายความทุกข์ลงมาได้บ้าง
บางเดือนบางวันบางเดือนมันไม่มีเลยอ่ะ เนี่ยสุดๆเขากลัวอดไง หนูก็บอกว่าหนูไม่มี ไล่หนูก็ไปหนูก็บอกเงี้ย หนูก็พูดกันสองคนบอกว่าถ้าเขาไล่เราเราก็นอนศาลาวัดอะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดมอบทุนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด รวมสมทบทุนอีก ห้าพันห้าร้อย บาท ให้กับนายสมคิดและนางสาคร เพื่อเป็นทุนยังชีพต่อไป